สวัสดีค่ะ อันนี้ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็นหอพักนักเรียนต่างชาติของมหาวิทยาลัยนานาชาติปักกิ่ง หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Beijing International Studies University เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ สังเกตว่ามีนักเรียนต่างชาติอยู่จะมีญี่ปุ่นเกาหลี อันนี้เป็นห้องโถงนะคะ ตรงเคาน์เตอร์นี้เป็น reception นะคะ เพราะว่าที่นี่เป็น International Studies อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นป้ายที่มีทั้งภาษาอังกฤษนะคะ เฮ้ย เมื่อวานก็ลืมให้ชาร์จ ก็ภาษาเกาหลีนะคะ ขึ้นไปดูห้องฮะไอเราจะขึ้นไปดูห้องพักกันว่าที่นี่จะน่าสนใจแค่ไหน
คนเหนือนะเนี่ยไม่ค่อยเดิน
就绕这一圈啊。
อ๋อ那个可以这个打开一些那个那个空房的，你要看吗？
打开空房呢？
哦，
那我们要
那个
拿出来就要要空房间要。
哦哦哦，好好好好好，你要那个拍一下吗？
เดี๋ยวเราจะถ่ายทีตอนที่เราขึ้นไปบนห้องพักแล้วนะคะ
不好意思啊。
อ่า เราเข้ามาห้องพักแล้วนะคะ
都有人啊，
这后面有吗？
哎，对，没有空房间。
哎呀，那么就没，
อันนี้เป็นบรรยากาศห้องนะคะ
那么我们来也是没用的吧？
就是你没有空房间，空房间你看不着。
对吧？哦，
มีกี่ชั้นคะที่นี่
你你一共有几楼呢？几几个层呢？
没有了吧？嗯，
六个。有电梯有吗？
有，这不是电梯吗？
โตหยง
那个
เฮ้ยกิ๊กเอา
那个有送人的
这个就是属于A 楼。
อันนี้เรา
啊。
อยู่ที่ตึก
哦。
A นะคะ ตึก A ห้องพักตึก A
อันนี้เตียงเหรอไม่ชอบเลย
จะไปดูห้องพัก
ผมใช้ที่ตากผ้า
你看这是厨房啊。
嗯，
อ๋อ ตึก A จะเป็น
如果是一楼的那个，你说的一楼是自己那个这个有厨房对吧？没有，都
ห้องครัวจะเป็นส่วนกลางนะคะ
A 楼里就这个这个楼里边没有厨房，
是啊，
อ๋อ
是吧？都上这里边。
A
公用
对，公用厨房，这个就是公用厨房，每层都有。
哦哦，明白了，好。
嗯嗯。
เฮีย ตึก A มีห้องครัว
อืม
มีห้องครัวส่วนกลาง มีห้องน้ำในตัว ตึก B มีทั้งห้องครัวและห้องน้ำในตัว
ก็คือในตัวในถึงในห้องเลยเหรอ
นี่ไม่ใช่ในห้องไม่มีนี่ก็房间里面没有厨房对吧？不论
房间里面这个
B 楼是吗？
A 区没有，B 楼有。
อ๋อ B 楼有
哎ใช่ไหมเมื่อกี้
哎，B 楼有，
โอเคใช่แล้ว
เมื่อกี้คนนั้นเขาทักเขาบอก
对对。
ใช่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 
โอเค ป่ะเดี๋ยวเราจะไปดูห้องกันนะคะ
มานี่นี่请
แต่ละตึกก็จ่ายราคาไม่เท่ากันตามสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีให้ในห้องนะคะ
你看这是C 楼，
这个就是 C 楼是吗？
对，你看这是洗手间、
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น
洗衣机。
洗衣机洗手间
嗯，对，洗手间，你看这不是这个可以投硬币，搁这里洗衣服。
啊，这个是洗衣机
对，
啊。
ก็
嗯，
อาบที่ไปวัน
อันนี้ห้องซักผ้านะคะ อันนี้จะเป็น
ได้ เออไม่รู้แต่ว่าอยู่
อันนี้จะเป็นตึก C แล้วนะคะ
对，这是
ตึก C
หรือว่าไม่มีชักโครกวะที่เนี่ย
厕所，这是女厕所，
ก็มีเนอะเออที่นี่มันเลือกเรียนภาษาเยอะ
这都是公用的啊。
公用的ว่ะ
นี่หว่า
对，就是 C 区公用厕所，C 区的啊，
อ๋อ อ๋อฮะฮะ อันนี้ตึกตึก C ก็จะเป็นห้องน้ำรวม
这是女厕所。嗯。
ห้องครัวรวม ห้องซักผ้า
哎呀，那是女厕所啊，
รวม
หืม
女厕所。
เป็นห้องน้ำนะ เป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำหญิงเว้ย
เอาเหรอเอา对不起
อืม <laughs> จะเปิดแหละ <laughs> เดี๋ยวเขาจะพาไปดูห้องตรงตึกไหนอะเฮีย
ฉันงงกับเขามากเลยที่แบบมันเป็นตึก B กับตึก A อ่ะทำไม
这块是男厕所，
โอเค
อ๋อ ก็จะแบ่งห้องน้ำ
男厕所对，那是女厕。
ห้องเนื่องจากเป็นห้องน้ำรวมก็จะแบ่งเป็นหญิงและชายนะคะ
对，这这不也有个洗衣机吗？这也有一个
อ๋อ
อ๋อเยอะมา
洗衣机，
อ๋อ ก็จะมีห้องซักผ้าสองห้อง
这。
หัวท้ายโอเค
อ๋อชีส
阿姨，刚才你说那个空的房间那个
空房间在 C 区，刚才也没说你们不看不看 C 区吧。
在在哪个楼呢？
เยาคันนะ
อันนี้เป็นห้องพักนะคะ
อืม
这个是是
A 的
哪个楼呢
C
C 楼
C 对
อ๋อ
是吗？
没有卫生间的那样。
对，没卫生间，它是
อ๋อไม่
อ๋อ อันนี้เป็น
双楼，这是最便宜的那个。
哇，那么最好
ตึก C นะคะ ตึก C เป็น
嗯，不一样。
装修的，
อย่างที่บอกว่าตึก
装修都不一样的。
C นะคะ ไม่มีห้องน้ำกับห้องครัวในตัวนะคะ
哇，
โอ้ห้องไม่มีแล้วเนี่ย
นี่คือขนาดถูกสุดนะเนี่ย
อันนี้ถูกสุดใช่
เออ สุดๆเลยเนี่ยโอ้โหอยู่ทางนู้น
ก็ถือว่าใช้ได้เนาะ
แล้วมีห้องครัวห้องน้ำด้วยนี่ไฮโซเลยเนี่ย
อืม 这个一般有接机的吗？那个如果学生就一个人来，那个从机场来的话，
อืม
啊？
那个学生到机场了，北京机场，这个学校有接接机的吗？那个
อันนี้ก็เป็น International Study อืม ขึ้นมาตึกเรียนแล้วนะคะ จะเห็นป้ายบอก
สถานที่เรียนที่นี่ดูดีกว่าที่
เอ่
กลายเป็นเมื่อวานนี้ไอ้มหาลัยหมอนี่ กลัวเลยเรื่องอะไรวะ
หมอหาหมออ๋อไอ้นี่เออใช่ไหม
เนื่องจากวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ
ดีเอาดี
เพราะฉะนั้นออฟฟิศในมหาลัยส่วนใหญ่จะปิด นักเรียนก็ไม่มีเรียน
有人吗？有人吗？
อ๋อ
有人吗？
เฮ้ยมันไฟนี้มันเบื่อไฟเป็นเซนเซอร์
ดีม
ไม่ได้ถ้ามีเซ็นเซอร์แสดงว่าที่นี่มีกบวด้วยหรือวะ
อืม
อย่างนี้ต้องหาระเบียบรัฐให้เจอปะวะ
有人吗？
โอ้ มีล็อกเกอร์ด้วยหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ เป็นฝั่ง
นี่ขอจานบ้าง
เออนี่มันห้องมันห้องคณาจารย์อะไรอย่างเงี้ยวะ
อืม
ห้องน้ำชัวร์เลยเนี่ย
อืม
ชัวร์
ไป
อ่า ที่นี่นะคะ
เฮ้ย
有朋自远方来，
แปลค่ะแปล
亦夫
มาลงมามาลงมา
仁者。
อันนี้เป็นชั้นเรียนนะคะ ชั้นสาม นักเรียนจะเรียนชั้นสาม ชั้นสองเมื่อกี้เป็นออฟฟิศของอาจารย์
ไม่ใช่หมอนี่นะ有朋自远方来
อันนี้ อันนี้เป็นภาพ
มีเพื่อนจากไกลๆไม่ใช่เรื่องที่น่าดีใจเหรอ
กิจกรรมต่างๆ
ไม่ขึ้น
อืม
หันไปนู้นอ่ะดีละหันไป
ห้องสมุด
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสอง
<laughs>